ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฝืนเนอนะครับก็เจออีกแล้วครับปูกัดข้าวนะครับ นี่นะครับ นะครับปูนี่ก็ ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ ครับปูมันจะ มันจะ ไปทวนน้ำนะครับตัวนี้ นะครับปูตัวใหญ่นะครับตัวนี้ปูมี แปดขานะครับ กับอีกสองก้ามนี่ขึ้นไปบกแล้วตัวเดียว นี่นะครับถอยลงมาแล้วมันร้อนนะครับมันร้อน นี่มันจะไปไหนเนาะเนี่ย ตอนแดดนั้นมันจะดู อันนี้ก็กัดข้าวตัวนี้กัดไม่ได้แล้วครับเพราะเราเอาตะข่ายวางนั่นไปหลบแล้ว ไปหลบเลยนะครับ ไปหลบแล้ว ครับมาดูปูนะครับดูปู นี่นะครับ มันหยุดแล้วนะครับตัวนี้ ถอยมาแล้วนะครับถอยถอยถอย สงสัยหยุดแล้วนะครับหยุดแล้วตัวนี้ นะครับเราดู ปูนะครับปู ปูนาตัวใหญ่ หน้าฝนนี่มันจะออกไปหากิน อยู่ตามริมน้ำนะครับ นี่นะครับ มันจะใช้ ก้ามมันนะครับใช้สำหรับ กัดต้นข้าวนะครับกัดต้นข้าวจะขาดหมดนะครับต้นข้าวเนี่ย กัดกินเป็นอาหารนะครับอันนี้ก็เป็น นะครับศัตรูของต้นข้าวเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราต้องย้ายที่ ไปเลี้ยงนะครับไปเลี้ยงไว้ตรงสระนะครับสระน้ำ เดี๋ยวจะเราไปปล่อยนะครับปล่อยตรงสระน้ำ นี่มันจะคลานมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับชีวิตของปูนะครับ นี่มันจะไปทางไหนนะครับนี่ ตอนนี้นิ่งแล้วสงสัยจะเหนื่อย เหนื่อยก็พักนะครับ เวลามันไปเหนื่อยตรงไหนมันจะพักนะครับ อันนี้ก็เป็น วิถีชีวิตของนะครับของ นะครับ ของปูนะครับปูนี่เขาเรียกเรียกสัตว์น้ำเนาะ ปูนี่มีแปดขานะครับจำไว้นะครับคุณครูถามว่า ปูมีกี่ขานะครับมีแปดนะครับ เราไม่นับนะครับก้ามมันไม่ใช่ขา ก้ามนี้ไม่ใช่ ใช้สำหรับเดินนะครับ ถ้า ตรงไหนใช้สำหรับเดินนะครับเขาจะเรียกขานะครับปู ปูนาขาเก ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากผลิตภัณฑ์เครื่องหมาย ที พี สกินไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee ที พี โกโก้ ซีบัคทอนพัดเบต้าคูแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าครีมบำรุงผิวหน้า ที พี สกิน แล้วก็เซรั่มครีมกันแดดฮัน สบู่ฮันนี่โชป เสื้อปาริจิตนาคราชนะครับ เสื้อคอปกแขนสั้นเสื้อคอปกแขนยาว เสื้อลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แล้วก็เสื้อมนโอมนะครับสามเก้าเก้า ยังมีผลิตภัณฑ์นะครับมาดีพิษบายรัชนีรูทินแซดบายบ้างมี สมุนไพรวังไพร ยาสีฟันสมุนไพรเจมเฮิบแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวเรือรถอนุวัตศูนย์หนึ่งชาแนล ก็อย่าลืมนะครับอาหารเสริมบำรุงร่างกาย พี ที มิกออยนะครับ สองอาทิตย์แรก เช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดหลังสองอาทิตย์แรกก็วันละสองเม็ดนะครับบำรุงร่างกาย นะครับขวดหนึ่งก็ หกสิบเม็ดเหมือนน้ำมันตับปลานะครับ อ่าแล้วก็ ขวดละสามเก้าศูนย์นะครับขวดหนึ่ง ใช้บำรุงร่างกายก็จะมีส่วนผสมมี น้ำมันกระเทียมนะครับน้ำมันมะพร้าว น้ำมันงานะครับน้ำมันซีบัคทอน แล้วก็น้ำมันอย่างอีกห้าชนิดนะครับห้าชนิด สามารถทานได้เลยนะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่และศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปดในนามช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับตอนนี้เราก็ติดตาม ชีวิตกระปูนะครับ เขาจะไปทางไหน ต่อนะครับเราก็ปล่อยไปตามหากินไปตามธรรมชาตินะครับ กระปูตัวใหญ่นะครับปูนานะครับนาลุงพลป้าแตนนะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณนะครับฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นด้วยนะครับสวัสดีครับ